สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรมอุตุประกาศเตือนฉบับ สิบเอ็ด พายุโซนร้อนชบาทวีกำลังแรงขึ้นเป็นไต้ฝุ่น สามสิบ จังหวัดโดนฝนถล่มหนักเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศพายุไต้ฝุ่นชบามีผลกระทบจนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับที่ สิบเอ็ดลงวันที่ สอง กรกฎาคม หกห้า ความว่าพายุโซนร้อนกำลังแรงชบาที่ปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนบนได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วเมื่อเวลา สิบนาฬิกามีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบจุดเจ็ด องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก องศาตะวันออกความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าในช่วงวันที่ สองถึงสาม กรกฎาคม หกห้า จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้โดยไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยอันหนึ่งร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาภาคเหนือตอนบนเข้าสู่พายุไต้ฝุ่นชบาที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งถึงวันที่ หก กรกฎาคม หกห้า จังหวัดที่คาดว่าฝนจะตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาแพร่น่านและอุตรดิตถ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีภาคกลางจังหวัดอุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้จังหวัดระนองและพังงาขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ